ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมถอดสมองกันด้วยนะทุกคน
โอ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยแมปมันเละขนาดนี้เลยวะ เฮ้ยกูขอเปลี่ยนก่อนกูจะเป็นเกโท นี่ อืมคนฆ่ากู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอ ไอ้ตัด ไม่เอาไอ้เหี้ยกูแดกตายเพื่อน เฮ้ยกูคุมงเคียวเออเฮ้ย ไอ้ชี้กูกูคุมงเคียวไม่ เอ้าไอ้ชี้ส่งกูมาที่ไหนเนี่ย เอ้ย จี้กูมงเคียวไอ้ห่า เชี่ยเดี๋ยวกูมงเคียวเลย อืมก็กูมงเคียวไปแกล้งมันต่อมานี่เลยกูมงเคียวเปล่า <laughs> เอากูมงเคียวไปกินไอ้เอาคืนไอ้สัตว์เอาคืนก็เอาคืน อืมก็เอาคืนเลย <laughs> เอาคืนไปกินไอ้เหี้ย เอ้ย เชี่ยเนี่ยไอ้กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้ถึงแม่งเตือนโอ้ โหเชี่ยแล้ววะน่ะ หืมไอ้เหี้ยเพื่อนกาว กาวจริงๆไอ้เหี้ย กลางอาเขตเอ้า บายบายเพื่อน เอ้าเชี่ยกลางอาเขตเฉยเออเอาเอาเอาจิบเอาเอากูกุมเคียวไปมึงอะ <laughs> เอาเจ๊กูโดนกูคุมเคียวไอ้เหี้ย วะเลย อืมโอ้ย ไม่ใช่เชิญอีกโอ้ยกลางอาเขต มันเชิญสมบัติว่าไงวะ เฮ้ยจริงเหรอ ฟูรุเบะ นี่ไงอัญเชิญสมบัติเทวะโอ้ยเอ้ยโอ้โหลากา โอ้โหลากาเอาลากาไปไหนแล้ว ตรงนู้นเหรอ เฮ้ย จีโอ้โหลากา เชี่ย ทำไมตัวมึงอ้วนจังวะ เฮ้ยเอาเอาเอาเชี่ยโดนลากาตีตาย ไอ้เหี้ยโหลากาตัวก็อ้วนไหนเหี้ยแม่งน่ารักจังวะเหี้ย เหี้ยตะบูตะเบีย เอ้ยมึงจะตีกูจะตีกู กูคือคนเชิญมึงนะเว้ย เดี๋ยวมึงก็เจอกูคู่มึงเคียวกู เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยโหลากาสองตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมึงไปมันงั้นน่ะ เฮีย แม่งแบบโคตรกาวอ่ะเงากูมาเคียวไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแม่งโดนกูมาเคียวไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้โมลากาโดนกูมาเคียวไอ้เหี้ย เอ้ยมโหรากาแล้วกูเขียวเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเพื่อนอร่อยเปล่า กูกูมึงเคียวกูไปอะไงวะโอ้ย มึงอย่าดื้อเหรอมึงดื้อใช่ไหมโอ้ยเหี้ยอุ้ย เหี้ยมโหรากาสี่ตัวโอ้โห เชี่ยวะเนี่ย โหรากาสี่ตัว เฮ้ย เชี่ยรากาสี่ตัวไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องต้องหยุดยั้งด้วยกูกูมึงเคียว ไป ขอผนึกเลยกันนี่อยากอืมผนึกเลย อืมกูผนึกเลย <laughs> กูผนึกเลย โดนกูผนึกแล้วกูจะหยุดครั้งเองกูเป็นฮีโร่กูหยุดด้วยกูคุมเคียวกู เฮ้ย เอ้ยมึงเอาไม่หยุดมึงเอง ตรงตุ้มเตี้ยมจังวะ นี่กูเป็นฮีโร่จะช่วยเหลือทุกคน นี่ไปกูช่วยทุกคนแล้วไปเลย รอมาเพื่อนรอมา เพื่อนรอมาเพื่อนจะใช้คงเคียวเพื่อนรอมา เออกูดันไปแม่งเลยอ่ะ ดันแม่งเลยเออเอ้าโดนเพื่อนโอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแบบโคตรกาวไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูมึงเขียวกูเหี้ย ไอ้เหี้ย